ช่วง Rich Roots สนับสนุนโดย CLC Thailand Center ศูนย์ฝึกอบรมการผลิตและจัดจำหน่าย อุปกรณ์ผลิตอิฐมวลเบาในระบบ CLC BC Block บล็อกมวลเบาสำหรับบ้านเย็น ก่อฉาบด้วยปูนทั่วไปได้ BC Event Rental ผู้นำด้านอุปกรณ์จัดงานให้เช่า อันดับหนึ่งของเมืองไทย BCR Express หนึ่งเดียวในเมืองไทย ขนส่งกระจายสินค้าทั่วประเทศ BC Warehouse พื้นที่โกดังเก็บสินค้ามากกว่า 10,000 ตารางเมตร ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล Glory Security ผู้จำหน่ายกล้องวงจรปิด IP Camera แบบไร้สายที่ดูได้ในสมาร์ทโฟน และตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์กาเลตจากประเทศสหรัฐอเมริกา ไทย YouTube หลักสูตรรวยด้วย YouTube Partner หลักสูตรที่จะสอนให้คุณเข้าใจการสร้างรายได้หลักแสนบาทต่อเดือน จากคลิปวิดีโอที่เราสร้างเองง่ายๆ ด้วยโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียว
หลักสูตรการสัมมนาเชิงปฏิบัติการพร้อมศึกษาดูงานจริงณประเทศจีนแบบนี้พลาดไม่ได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้เราเปิดให้จองด่วนสำหรับทริปต่อไปแล้วค่ะทริปนี้ไปหลายเมืองมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงเซินเจิ้นกวางโจวฝอซานและพิเศษสุดๆเลยค่ะพร้อมดูงาน2งานแฟร์ใหญ่เริ่มเดินทาง 25-28 ตุลาคมนี้ราคา 39,900 บาทจำนวนจำกัดเพียงแค่ 20 ท่านเท่านั้นค่ะภายในเดือนนี้สนใจโทรด่วนเลยค่ะ 085 060 2018 สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วง Rich Route ท่องเที่ยวสไตล์ธุรกิจไปกับโอโจค่ะคุณผู้ชมคะเทปนี้เป็นเทปพิเศษจริงๆค่ะเพราะว่าอาจจะไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาโอโจแต่ส่งเสียงแล้วก็มีพิธีกรรับเชิญมาด้วยนะคะนั่นก็คืออาจารย์ศตพล CEO ค่ะหรือว่าพี่แบงค์นะคะทริปนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าอยากจะพาคุณผู้ชมนะคะมาหาแรงบันดาลใจดีๆกับหลักสูตรสัมมนาเชิงปฏิบัติการพร้อมศึกษาดูงานณประเทศจีนค่ะ
ไม่เราไม่เคยไปทัวร์แบบนี้นะครับ ก็ลองไปศึกษาดูว่า เราจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกอะไรยังไงบ้างนะครับแต่คิดว่าคงมีประโยชน์
ในมุมมองของผมก็คือตอนนี้สินค้าจีนก็ถูกพัฒนาขึ้นมากขึ้นพอสมควรนะครับ ถ้าเราได้ partner ที่ดีนะครับ ผมว่าตรงนั้นก็น่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ
เขาได้พูดถึงความยิ่งใหญ่ขนาดใหญ่แล้วก็ไปเจอใหญ่ๆมาเยอะแล้วอยากรู้มันใหญ่ขนาดไหน นะ
ที่เลือกไปกับพี่แบงค์เพราะว่าพี่แบงค์จะพาไปดูตลาดเครื่องหนังที่เมืองจีน แล้วก็พี่แบงค์ดูแกมีศักยภาพในการที่เราจะพาไปดูที่นู่นนะคะ
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้หลักสูตรเรียนจริงทำจริงพร้อมศึกษาดูงานจริงนะครับเรากำลังจะพาทีมงานพร้อมกับกลุ่มนักธุรกิจเดินทางไปประเทศจีนณเมืองกวางโจวเป็นเวลา 4 วันนะครับทริปการเดินทางครั้งนี้เราจะเปิดโอกาสให้กับนักธุรกิจทั้งหลายได้มีโอกาสเรียนรู้ถึงวิธีการซื้อของวัฒนธรรมการค้าการขายของเมืองจีนรวมทั้งเมื่อสนใจแล้วเราจะนำเข้าสินค้าได้อย่างไร
แหมพี่แบงค์เป็นพิธีกรรับเชิญทั้งทีนะคะวันนี้มีสาระดีๆมาฝากกันอย่างแน่นอนมาพร้อมกับเรียนจริงเดินทางจริงซื้อจริงนำเข้าจริงค่ะทริปนี้นะคะเราเดินทางจากประเทศไทยค่ะมุ่งสู่ประเทศจีนซึ่งที่นี่นะคะทราบกันดีค่ะว่าเป็นแหล่งซื้อขายที่แบบว่าใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งของโลกก็ว่าได้ค่ะเริ่มต้นทริปนี้นะคะเรามีผู้ร่วมสัมมนาในการเดินทางครั้งนี้กว่า 20 ท่านค่ะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวในสไตล์ธุรกิจกันที่ถนนปักกิ่งซึ่งถือได้ว่าถนนแห่งนี้มีอายุกว่าพันปีเลยก็ว่าได้ค่ะโอ้โหคุณผู้ชมคะจะเห็นได้ว่าสองข้างทางมีร้านค้าต่างๆมากมายสองข้างทางคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าถนนแบบนี้นะคะเปรียบดั่งสยามสแควร์บ้านเราเลยก็ว่าได้ค่ะนอกจากจะมีสินค้าหลากหลายมากมายหลายสิ่งแล้วยังมีอาหารรสเลิศนะคะซึ่งคาคั่งไปด้วยอาหารหลากหลายเมนูเลยทีเดียวค่ะและนอกจากนั้นแล้วค่ะคุณผู้ชมยังมี activity น่ารักน่ารักจากพี่พินโยแล้วก็พี่แบงค์ชวนให้เหล่าบรรดานักธุรกิจที่มาร่วมทริปนี้ให้ลองเล่นลอตเตอรี่บนดินที่ประเทศจีนกันค่ะโอ้โหไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมราคา 5 หยวนแต่ก็แหม ลุ้นกันไปลุ้นกันมาโอ้โหไม่ได้อะไรเลยค่ะเสีย 25 บาทไปแล้วค่ะพี่พินโย โอ้คุณพระไม่น่าเชื่อค่ะคุณผู้ชมเทคนิคการขายของประเทศจีนก็ไม่แพ้บ้านเราเลยนะคะเห็นได้ว่าแต่ละร้านค้ามีป้ายลดราคาป้ายใหญ่เบ้อเริ่มอยู่หน้าร้านเพื่อเรียกเหล่าบรรดานักช็อปทั้งหลายให้เข้าไปในร้านของตัวเองค่ะ เห็นแบบนี้แล้วอยากให้คุณผู้ชมมาเที่ยวในทริปนี้กับเราจริงๆค่ะและทริปนี้เราก็มีไกด์ท้องถิ่นจากประเทศจีนชื่อน้องชนนะคะที่จะคอยแนะนำแล้วก็เล่าประวัติความเป็นมาในแต่ละสถานที่ที่เราไปนะคะเพื่อให้ผู้ร่วมทริปครั้งนี้เกิดความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะโอเคนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่เมืองกวางโจวแล้วค่ะซึ่งนะคะจุดที่เรายืนอยู่ที่นี่นะคะ ก็จะเป็นที่ถนนปักกิ่งนะคะถนนปักกิ่งนะคะก็จะมีการขายที่ว่าเป็นถนนเก่าพันปีค่ะเก่าถึงแค่ไหนนะคะขอเดินดูข้างหลังค่ะ มันคืออะไรคะง่ายดีมากเลยนะคะ ที่นี่นะคะก็จะเป็นถนนเก่านะคะ ที่สร้างอยู่ที่เมื่อ 1,000 ปีก่อนค่ะ เขาเก็บไว้ที่นี่นะคะ ก็จะอยากแสดงให้คนที่มาช้อปปิ้งที่นี่นะคะ บอกตัวเขาที่ ว่าในสมัยก่อนนะคะถนนปักกิ่งเขาก็กลายเป็นที่แหล่งการค้าที่สำคัญนะคะสำหรับที่กวางโจวค่ะเริ่มตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงที่ปัจจุบันนี้เลยนะคะแต่ก่อนเขาก็จะมีการก่อสร้างที่ถนนปักกิ่งใหม่แล้วใช่ไหมคะ เวลาขุดลงไปนะคะ ก็จะได้พบนะคะ ก็จะเป็นถนนเก่าเลยนะคะซึ่งนะคะตอนนี้กลายเป็นที่ที่อนุรักษ์ของกวางโจวค่ะรัฐบาลกวางโจวนะคะ ก็รักษาไว้นะคะ ก็จะเอาแก้วนะคะคลุมไว้ค่ะ แล้วก็ขุดลงลึกประมาณ3 เมตรนะคะ เราก็จะได้พบนะคะถนนเก่านะคะของกวางโจวเลยค่ะ
นะฮะ มือนึงนี่ถือมือเดียวได้เลย ดูด กินป๊อปคอร์นโอ้ เดี๋ยว สงสัยเดี๋ยวต้องมีในเมืองไทยแน่ๆเดี๋ยวผมจัดการเอง
นี่เป็นเพียงแค่วันแรกของการเรียนจริง เดินทางจริง ซื้อของจริง นำเข้าจริงเท่านั้นนะคะ
ครับผมตอนนี้ก็เป็นอาหารมื้อแรกนะครับ ที่เราพาคณะทีมงานนะครับ มาร่วมรับประทานอาหารกัน
สำหรับค่ำคืนนี้ค่ะ คณะนักธุรกิจทุกท่านก็จะเข้าพักที่โรงแรมแมนดารินที่ประเทศจีนค่ะ แต่คุณผู้ชมคะ ถ้าท่านใดอยากจะมาเข้าร่วมหลักสูตร การสัมมนาเชิงปฏิบัติการ พร้อมศึกษาดูงานจริงณประเทศจีนแบบนี้ พลาดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราเปิดให้จองด่วนสำหรับทริปต่อไปแล้วค่ะ
อยากที่จะ ดูช่องทางธุรกิจใหม่ๆ ในอนาคตนะฮะ ก็เลยไปทริปนี้ครับ
ทริปนี้ไปหลายเมืองมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นฮ่องกง เซินเจิ้น กวางโจว ฝอซาน และพิเศษสุดๆเลยค่ะ พร้อมดูงาน 2 งานแฟร์ใหญ่ เริ่มเดินทาง 25-28 ตุลาคมนี้ ราคา 39,900 บาท จำนวนจำกัดเพียงแค่ 20 ท่านเท่านั้นค่ะ ภายในเดือนนี้สนใจโทรด่วนเลยค่ะ 085 060 2018 คุณผู้ชมคะ Rich Route เทปนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ แต่เทปหน้าพลาดไม่ได้นะคะ เพราะว่าอาจารย์ SatapolCEO ยังคงอยู่ที่ประเทศจีน แล้วจะพาคุณผู้ชมไปต่อยอดทางธุรกิจอย่างไรบ้าง ต้องติดตามในช่วง Rich Route ค่ะ